สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมทำไข่กัน ดูดิว่าเราจะทำไข่ได้เท่าไหร่ จะรอดไหมเนี่ยโอ้โห ไข่สีฟ้าอุ๊ยสีส้มอุ๊ยสีชมพู อุ๊ยสีฟ้าไว้ตรงนี้ก่อน อุ๊ยเริ่มทำไข่ใหม่ สีชมพูโป๊ะ อุ๊ยเป็นไงล่ะ จะรอดไหมนะจะได้กี่คะแนน โอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยน่ารักจังเลย ไข่ตัวนี้น่ารักจังเลยอะ อุ๊ยไข่อะไรอะโอ๊ย สีน้ำเงินอยู่ตรงไหนอะ สีชมพูตึ๊กอุ๊ยอุ๊ยโอ๊ยโป๊ะอุ๊ยเป็นสีม่วงเลยอะ อุ๊ยตัวอะไรอะน่ารักจังเลยกลมๆว้าวอุ๊ยไข่เล็กไข่เล็ก โป๊ะอุ๊ยสีส้มไม่มี ลงมาก่อน อุ๊ยไข่เล็ก อุ๊ยไปไม่ถึงติด สีส้มไปแล้วไข่เล็กไข่เล็ก โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจะรอดไหมนะอุ้ยสีม่วง โป๊ะ อุ้ยไข่เล็กตึ๊บอุ้ยสีชมพูอยู่ข้างล่างไม่มีอ่ะโอ้ยทำไงดี อุ้ยสีส้มไปก่อนละกัน อุ้ยไข่เล็กอยู่ตรงไหน นี่แน่สีชมพูโอ้ยสีส้มอ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยมีสีม่วง3ตัวเลยอ่ะ อุ้ยสีชมพู โอ๊ยไม่โดน <laughs> อุ้ยไข่ไม่ถึงอ่ะทำยังไงดี อุ้ยน้องสีชมพูก่อนละกัน สีม่วงสีม่วงสีฟ้าโป๊ะสีส้มโป๊ะ สีชมพู อุ้ยไข่เล็กมาอีกแล้ว สีส้มอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ได้ไดโนเสาร์สีแดงมาด้วยอะน่ารักจังเลย อุ้ยอ้าวปิดสีฟ้าซะแล้วไปไหนเนี่ย สีส้มอยู่ไหนเนี่ย โอ้น้องสีชมพูเอาอยู่บนหัวไดโนเสาร์ดีกว่า อุ้ยปิดสีฟ้า ไม่ลงเลย ไม่โดนไม่โดนทำยังไงดี อุ้ยน้องส้ม อ้าวสีฟ้าไม่มีอีกแล้ว น้องส้มแล้วกันตึกตึกตึกโอ้ย โอ้โหน่ารักจังเลยอะ ไดโนเสาร์สีเหลือง อุ้ยน้องส้มจะโดนไหมอะอุ้ยไม่โดน อุ้ยสีม่วงอ้าวเอาไข่เล็กไข่เล็กไข่เล็กอยู่นี่ โป๊ะโป๊ะ สีส้ม อุ้ยน้องชมพูอุ้ยไม่โดนแน่เลยอยู่ข้างล่าง โป๊ะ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 อ้าวนั่นไงไม่โดนเอาสีฟ้าใหม่แล้วกัน อุ้ยไข่เล็กมาอีกแล้ว สีชมพูนี่ไงสีส้มโป๊ะ อุ้ยกลายเป็นน้องแดงน้องแดงมาอีกแล้ว อุ้ยน้องส้มอันนี้จะโดนไหมนะอุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดนเลยอ่ะปิดสีฟ้าด้วยทำไงดี โอ้ยตรงนั้นก็ไม่น่าโดนนะ ทำไมเนี่ยเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยน้องส้ม โอ้ยสีฟ้าสีฟ้าสีน้ำเงินโอ้ย สีฟ้านี้ดีกว่านี่น้องส้มอีกแล้ว อุ้ยสีน้ำเงิน ไปไหนดีอ่ะอุ้ยแพ้แน่เลยจะถึงแล้วทำไงดี โอ้ยน้องม่วงน้องม่วงน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยสีส้มโป๊ะโป๊ะ สีส้มอีกแล้วอุ้ยน้องไข่เล็กน้องไข่เล็ก อุ้ยสีม่วงอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งไหล ไปไว้ไหนเนี่ยไว้ตรงนี้แล้วกัน อุ้ยน้องส้มน้องส้มไปตรงนี้แล้วกัน สีม่วงสีม่วงโอ้ยน้องไข่เล็กมาอีกแล้ว อุ้ยสีชมพูอ้าว จบเลยปีสีชมพูไปทางไหนอะ โอ้ย สีส้มโป๊ะโป๊ะโอ้ยตัวใหญ่มาอีกแล้วอะ น่ารักจังเลย สีชมพูตรงนี้แล้วกันโอ้ยไข่เล็กไข่เล็กไข่น้อย โอ้ยสีส้มสีแดงน่ารักจังเลยอะ เธอจะโกรธไปถึงไหน อ้าวน้องส้มฉันอยู่ไหนนี่อุ้ยน้องม่วงมาอีกแล้วอุ้ยสีฟ้าอยู่ข้างล่าง อุ้ยไม่โดน อุ้ยทำไงเนี่ย จะแพ้แน่ๆเลยอะจะแพ้แล้ว โอ้ยเหลืออีกตั้งสองตัว ไม่น่ารอดเลย สีม่วงอยู่ไหน โอ้ยน้องส้ม แพ้แน่เลยอะทุกคนเราแพ้แน่ๆเลยตายนี้ไม่ได้ อยากจะร้องไห้ โอ้ยโอ้ย ไม่รอดแล้วโอ้ยสีชมพู น้องส้มน้องส้มโอ้ยอ้าวไม่ไข่เล็กอีกแก ไข่เล็กจ๋าไข่เล็กจ๋า โป๊ะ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 โอ้ยสีแดงสองตัว สีชมพูตรงนี้อุ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ อุ้ยไกลแล้วไกลแล้ว ไกลจะแพ้อะ โอ้ยไม่ได้เลยสองตัวทำไงดี โอ้ยสีฟ้าอยู่ข้างล่างหมดเลยอะ ไข่เล็กไข่เล็ก ไข่เล็กสีม่วงอ้าวติด อยากจะร้องไห้ โอ้ยโอ้ยสีชมพูสีชมพูไม่มีเลยอ่ะโอ้ยสีม่วงอยู่นี่ สีฟ้าส้ม สีชมพูโอ้ยไม่โดน ทำไมไม่โดนแพ้เลย